สวัสดีครับ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตข้าวโพดที่ปลูกช่วงเดือนมกราคมครับผม ข้าวโพดขาวม่วงนะครับ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับผม ตอนนี้ก็เริ่มติดฝักนะครับ มีฝัก มีฝัก มีเมล็ดครับ นี่ครับ ต้นน้อยๆ ก็เป็นติดฝัก ต่ำๆ นี่ครับ ปลูกเพื่อทดลองเบิ่งนะครับ ว่าเป็นแนวใดนะครับ อันนี้คือหยังน้อนี่ครับ มาเป็นแนวนี้บัดนี้ <laughs> ฝักไว้อยู่ปลายนี่ ติดฝักน้อยๆ แล้วก็มีนี่ครับ มันคล้ายๆ เมล็ดนะครับ เป็นฝักที่บ่สมบูรณ์นะครับผม ติดเมล็ดข้างบน ต้นนี้ยังบ่แก่ครับ นะครับ ปลูกไปหย่อนไปนำ ขยายออกนะครับ หลุมหนึ่งที่แรกปลูก 3 เม็ดครับผม อันนี้ก็เพิ่งติดฝักนะครับ เดือนนี้ก็เดือน ปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับผม ปลายเดือนมีนา นี่ครับ เพิ่งติดฝักครับผม สภาพดินก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะครับผม เป็นดินที่เคยเอาหินเอาทรายมาลงก่อสร้างบ้านเนาะครับผม ก็จะมีพวกดินทรายหลายนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหินกรวด ก็เลย นี่ครับ ได้ผลไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันนี้พอเก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเก็บเบิ่งครับผม แก่แล้วไปจักนี่ แก่แล้ว เดี๋ยวจะลองปอกเปลือกเบิ่ง เดี๋ยวจะลองปอกเบิ่งนะครับ มีเม็ดสมบูรณ์บ่ <laughs> นี่ครับ แก่แล้ว เล็ดลอดจากเสือดำมาบ่หลายนะครับผม เสือดำหมาน้อยที่เลี้ยงไว้นะครับ ไล่แมวไล่หยังก็ขูดควัดขุดออกหลายหลุม อันนี้ก็เพิ่งติดฝักนะครับ จะ 4 เดือนแล้วนะครับผม บางต้นก็น่าจะบ่รอดครับแบบนี้ บ่ได้กินหยังหรอกครับนี่ อันนี้น้อยๆ ก็เป็นฝักนี่ครับ ฝุ่น ปุ๋ยก็ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวเนาะครับผม ใส่แต่ปุ๋ยขี้วัว นี่แก่แล้ว ต้นน้อยๆ นี่ ได้เอาพริกมาลงแทนนะครับ ปลูกบำรุงดินไปนะครับ หลุมเก่าก็จะเอาพริกมาปลูกครับบัดนี้ <laughs> ครับ เป็นฝักเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ซ้ำนี้ก็ติดฝัก น่าสิบ่ได้กินเม็ดหรอกครับ อันนี้นะครับ พอสิได้เอาไปผัด ไปลวกจ้ำแจ่วนะครับ เป็นสองฝักพุ้นเด้ครับนี่ ซ้ำคืบนี่ ข้าวโพดขาวม่วงปีแรก 10 บาทครับผม บ่เสียหาย บ่เสียหลายนะครับ ปลูกเพื่อเรียนรู้ทดลองไปครับผม บ่ให้ดินว่างครับ ปลูกแซมๆ เสริมๆ ไป พอได้บำรุงดินนะครับ พอได้หาแนวอื่นมาปลูกแทนหลุมเก่า หมุนเวียนกันไปครับผม ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีอยู่ครับ สูงงามดี ติดฝักแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็งามอยู่ครับ ครับ ย่างผ่านเมื่อกี้นี่ งามอยู่ เดี๋ยวลองมาแกะเบิ่งครับ สามฝักนี่ เริ่มแก่แล้ว จะเป็นเม็ดบ่นะครับ ครับผม ก็เป็นข้าวโพดขาวม่วงตามในหน้าปกในซองนั่นแหละครับ ข้าวโพดขาวม่วง ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ว่านี่ฝักบ่สมบูรณ์ครับผม ปลูกปีแรก เพื่อทดลองปลูกนะครับ ใส่ฝุ่นแค่สองครั้งนะครับ ใส่ขี้งัวสองเทื่อ 10 บาท <laughs> เมล็ด 10 บาทนะครับ อาจสิได้เก็บเป็นลองเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปครับผม เพื่ออนาคตจะบ่ได้ซื้อนะครับผม อันนี้ก็สิไปลองต้มซิมเบิ่งครับผม รสชาติจะเป็นจั่งใดนะครับ ส่วนอื่นๆ ที่ฝักค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็สิเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ บ่รู้ว่าจะปลูกขยายพันธุ์ได้บ่เนาะครับ คลิปนี้มาฝากเพียงเท่านี้ครับผม เป็นแรงบันดาลใจในการปลูกต้นไม้ให้กับพี่น้องต่อไปครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ